สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube WONDERBELL แล้วก็ทั้งทางแฟนเพจเพจตามสไตล์เบลด้วยนะครับเมื่อนี้นะครับเราอยู่กันที่ อ่าอาสมปู่ฤาษีคัมภีร์นะครับ อยู่ที่ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนมหาสารคามนะครับ ซึ่งวันนี้มาเล่นสารคามเป็นบ้านเกิดของบอสและก็บ้านเกิดของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้จะพามาเบิงบอสนะครับมาดูว่าบอสจะใส่ชุดอะไรแล้วก็ขึ้นเวทียังไงนะครับ
ประเพณีไหลเรือไฟร่วมถ่ายทอดมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆโดยศิลปินนางเอกสาวเดินตามฝันน้องต่ายสุวรรณก็ขอความสุขกับพี่น้องสำหรับคำขึ้นของมือนี้ครับน้องตาตายสุวรรณปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำพี่น้องครับ ตายหน่อยจบปริญญาตรีเอกหมอลำกับการก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับพ่อนาบอยเป็นผู้ปั้นให้พี่น้องเข้าเป็นผู้สนับสนุนพี่น้องครับเจ้าของซิงเกิลงานเพลงบุญเดือนสามถามข่าวใจพี่น้องฟังทางช่องยูทูบเด้อพี่น้องครับเป็นซิงเกิลงานเพลงแรกของน้องต่ายสุวรรณนะครับมันหนูมาขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเชียงยืนพี่น้องมหาสารคามพี่น้องขอนแก่นพี่น้องกาฬสินธุ์กามาพี่น้องครับฝากชื่อฝากเสียงแน่นะครับปีที่สองเอาขึ้นมาเป็นนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับมือนี้กับศิลป์คำพี่น้องจนมาสอดแหล่ลำใจครับพ่อหน้าบอยศิริชัยที่หลาเขาไปแต่งตัวใส่สุดน้ำมันสู่พี่น้องเขาฟัง
พรุ่งนี้มีคิวถ่ายรายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับของซอแอนอรดี แล้วก็บอสไปนะแมนบอก ไปบอก
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จะบินน่าจะบินพรุ่งนี้เช้านะครับ
ในสู่เรื่องเรื่องก็ตอนตะมองขอนแก่นพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องมือนี้พี่น้องยังไงก็เรื่องตื่นเอาลูกเอาหลานจนตลอดตอดแก่เด้อพี่น้องครับขอบคุณทุกความรักทุกแห่งใจพี่น้องนอกจากหลายสถานที่นะครับมือนี้เดี๋ยวข้าเป็นแห่งใจชมผลงานการแสดงอยู่หลังที่งานหมอลำใจเกินร้อยครับหมอลำใจเกินร้อยปีที่เจ็ดนะครับความจิตฤดูกาลวันที่ยี่สิบหกจังหวัดอยู่พี่น้องครับฟ้องวงไม้สองเอาโชว์ไม้ออกมารับใส่พี่น้องนะครับพี่น้องที่ตามคิวงานในฤดูกาลปีที่แปดนะครับทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยช่องยูทูบนะครับทางเพจบอยสีชัยหมอลำใจเกินร้อยครับผู้ศิลปินคุณหลานที่งานหมอลำใจเกินร้อยนะครับฝากกระดูกไปล้างพี่น้องทุกชีวิตสำหรับคำขึ้นของมือนี้ครับหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับไปทำการแสดงใสและต้องประกาศสนาพี่น้องห้องหูจักทั่วประเทศว่านี่คือศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามลูกหลานพี่น้องมหาสารคามในหมู่บ้านบุญของพี่น้องเชื่อเรื่องเนาะพี่น้องครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับจากเมืองตะกศิลานครดินแดนแห่งอารยธรรมก้าวล้ำประเพณีมีของดีคือหมอลำต่อไปนี้จะนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยพี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
สองรายการสองวันนะครับ พรุ่งนี้รายการโต๊ะหนูแหม่มแล้วก็เอ่ออยู่เวิร์กพอยต์ปทุมธานีนะครับแต่ว่ามะรืนนี้ไม่แน่ใจว่ารายการอะไร